สวัสดีค่ะ วันนี้มาม่าบลูพาพวกเรามาที่ บ้านบางปูค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ณอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด ตำบลสามร้อยยอด อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ บ้านบางปูเป็นหมู่บ้านวิถีไทยชาวประมงน้ำตื้น ฝั่งอ่าวไทย ซึ่งเป็นวิถีชาวบ้านที่สืบต่อกันมาหลายชั่วคนค่ะ บ้านบางปูจะมีคลองที่สำคัญของหมู่บ้านคือคลองบางปูที่เชื่อมต่อทะเล ชาวบ้านชาวประมงของที่นี่ก็จะนำเรือมาจอดไว้ท่าน้ำหน้าบ้านค่ะ ซึ่งณปัจจุบันมีการพัฒนาการท่องเที่ยววิถีหมู่บ้านชาวประมง ริมคลองบางปู และมีโฮมสเตย์มากมายหลายแห่งไว้บริการนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวเทศค่ะ ส่วนอาหารทะเลนั้นก็ถือว่าสดใหม่วันต่อวันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้คลองบางปูยังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์ทะเลมากมายหลายชนิดเลยค่ะ นอกจากคลองบางปูแล้ว บ้านบางปูยังมีชายหาดบางปู ซึ่งเป็นจุดสำหรับเหมาเรือไปกับยังหาดแหลมศาลา เพื่อเดินเท้าขึ้นเขาต่อไปยังถ้ำพระยานคร เพื่อเข้าชมพระที่นั่งคูหาคฤหาสน์ สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าค่ะ พระที่นั่งคูหาคฤหาสน์นี้เป็นตราสัญลักษณ์ของเมืองประจวบคีรีขันธ์ค่ะ วันนี้มาม่าบลูจะยังไม่พาพวกเราขึ้นไปยังถ้ำพญานครนะคะ แต่ได้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่มาว่าหากขึ้นถ้ำพญานครในช่วง แปดโมงเช้านั้น ก็จะมีลมพัดผ่าน ส่วนมาม่าบลูก็จะฝากบอกว่าให้พวกเราพกพัดหรือพัดลมมือถือขนาดเล็กติดมาด้วย รวมถึงน้ำเปล่าเย็นๆสักขวดก็เป็นการดีนะคะ ส่วนรองเท้านั้นเจ้าหน้าที่แนะนำว่า ควรสวมรองเท้าผ้าใบที่มีดอกยางเกาะพื้นกันลื่น หรือสวมรองเท้าเดินป่าโดยตรงก็ยิ่งดีค่ะ อันนี้ก็เป็นการบอกเล่ากันนะคะ ส่วนผู้ใดที่มีข้อมูลอื่นๆ ก็สุดแล้วแต่ความสะดวกค่ะ คราวนี้มาม่าบลูก็จะพาพวกเราออกจากบ้านบางปู สิ่งมอเตอร์ไซค์เดี่ยวๆขึ้นทางเหนือมายังหาดสามร้อยยอด เท่าที่มาม่าบลูเห็นนะคะ ผู้คนณหาดสามร้อยยอดนั้นไม่พลุกพล่านค่ะ สำหรับมาม่าบลูแล้วถือว่าถูกใจเลยค่ะ นอกจากนี้มาม่าบลูยังได้ชมเกาะนมสาว ซึ่งเป็นหนึ่งในเกาะตำนานของตามองไล่ค่ะ ถ้าใครชอบบรรยากาศเรียบง่ายสบายๆ ก็มาเที่ยวที่หาดสามร้อยยอดนะคะ ได้ความเป็นส่วนตัวสูงมากค่ะ แล้วอย่าลืมไปเที่ยวบ้านบางปู ขึ้นเขาพระนคร ชมพระที่นั่งคูหาคฤหาสน์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วค่อยขึ้นเขานะคะ สวัสดีค่ะ